อ่าสวัสดีครับวันนี้ พามาดูรถเข็นโซล่าเซลล์นะครับผม นี่ครับ ดูรอบๆกันก่อนเลย อันนี้เป็นใช้ปั๊มหอยโข่งนะครับหนึ่งนิ้ว สองร้อยห้าสิบวัตต์ ใช้ร่วมกับแผงสามร้อยสามสิบวัตต์หนึ่งแผงนะครับผม แล้วเข็นนี่เป็นของเก่าที่บ้านนะก็ซื้อล้อมาใส่ข้างหน้า เอาเองนะครับดูรอบๆเอาไว้เข็นรดน้ำต้นไม้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดู nameplate ของแผงกัน นี่นะครับแผง ผม นี่ต่อตรงเลยนะครับมีแดดน้ำไหล แดดเบาก็น้ำก็เบาแดดแรงน้ำแรง ตามแดดครับ นี่ครับ ต่อตรงๆเลย นี่สาย สายจากแผงนะครับผมเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นี่แล้วก็ต่อมาสาย ของปั๊ม ไปดูฝั่งนู้นย้อนแสง เนี่ยครับสายก็จะมาจาก แผงครับไล่ไล่ไล่มา เนี่ยครับมาหาปั๊มเลย แล้วก็จะเปิดนี่เป็นสวิตช์เปิดนี่ดู ปั๊มก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับ nameplate ประมาณนี้ ตามนี้เลย นี่ก็มีที่ให้ต่อสวิตช์ลูกลอยครับก็จะมีแถมมาให้ นี่ท่อดูด หนึ่งนิ้ว อันนี้ผมต่อท่อดูดไปที่สิบสองเมตรนะครับซื้อมาไม่อยากตัด อันนี้ก็ สายยางน้ำออกหนึ่งนิ้วเหมือนกัน เนี่ยครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะเอาไว้ดูดน้ำจากบ่อนะครับ ตัวนี้เห็นว่าดูดแนวดิ่งไม่เกินแปดเมตรนะแต่ไม่ ไม่ได้ลองนี่ก็ ดูดจากบ่ออย่างเดียวไม่ได้ดูดบาดาลนะครับ เดี๋ยวมาลอง เทสดูก็ เปิดเลยนะครับ ปั๊มก็จะทำงาน ตามแดดนะครับ นี่ครับ ท่อพับ เนี่ยครับน้ำ ดูน้ำดูน้ำแดดประมาณเก้าโมง เนี่ยครับน้ำ รดน้ำผักนะครับลากไป ตาม บ่อนะครับ เลิก เลิกใช้แล้วก็เก็บมานะครับตามแดด ท่อน่าจะมีลมเข้านะไปดูท่อ นี่ครับท่อดูด ท่อดูดนะครับเนี่ยครับ นี่ครับมาตามนี่เลย สิบสองเมตรนะครับท่อสิบสองเมตรสายสิบสองเมตรแต่ ว่าลึก ประมาณเมตรหนึ่ง จะทำงานตามแดดนะครับพอโดน แดดบังปั๊มก็จะค่อยๆลดความเร็วรอบลง นี่ครับ ดูน้ำดูน้ำ น้ำแรงน้ำแรง อันนี้ก็ ปั๊มนี่เขาก็ซื้อมาทำเองครับปั๊มกับแผง ปั๊มนี่ซื้อมา สามพันสอง ครับผม รวมส่งนะ สามพันสอง แผงนี่ก็ซื้อ สามพันห้า ประมาณ สามพันห้าร้อย ครับ แผงนี่ก็ซื้อร้านแถวบ้านเนี่ยนะครับ เราเข็นของเก่าแม่ เอามาเชื่อมเหล็กเองครับซื้อเหล็กฉากมาใส่ นี่ครับ น้ำที่ได้ แรงแรง แรงใช้ได้เลย เอาไว้ลด น้ำนะครับตามนู่นนะครับทางนู้นจะเป็น ขุดคลองรอบๆที่ครับมีบ่อน้ำสามบ่อ เดี๋ยวหลังจะพามาชม ทางนี้ก็จะเป็นปั๊มชักครับผมมีปั๊มชักหนึ่งนิ้วเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นโรงเพาะ เพาะกล้าไม้ นะครับปั๊มชักจะอยู่ข้างในนั้นนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายปั๊มชักให้ชม ปั๊มชักก็ใช้หนึ่งแผงเหมือนกันครับ ปั๊มน้ำใส่แท้ง เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ อันนี้ก็ brushless เหมือนกัน ใช้ดีใช้ดีรอดูยาวๆครับ น้ำแรงดีไม่มีแบตนะครับนี่ครับต่อเลย ต่อลงมาเลย ตรงๆเลยไม่มีสวิตช์อะไรเดี๋ยวสวิตช์เดี๋ยวจะ หาเบเกอร์ มาใส่ อันนี้ก็ใช้อย่างนี้ไปก่อน นะครับ สวิตช์ลูกลอยก็ไม่ได้ต่อนะครับ เพราะว่า ดูดน้ำจากบ่อไว้รดน้ำผัก รดน้ำต้นไม้นะครับตามตามคลองที่ขุดไว้รอบที่ อยากรดตรงไหนก็เข็นไป น้ำก็ประมาณนี้ก็แรงอยู่นะ ใช้ได้เลย ครับผม วันนี้ก็ อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมี คลิปใหม่ๆลงเรื่อยๆครับ ครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ